The Lord Delegate of the United States King Majesty Queen has arrived at the hall. The travel from Amphorn Special Hall Palace the Hall.
ขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะ เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตมายังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนะคะ โดยรถยนต์พระที่นั่งได้เทียบประตูกำแพงแก้วพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ข้างพระที่นั่งราชกรัณยสภาค่ะ ซึ่ง พระที่นั่งราชกรัณยสภานั้นเป็นพระที่นั่งสองชั้นนะคะตั้งอยู่ทางด้านใต้ของพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาทค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ได้เสด็จขึ้นทางบันไดมุกกระสันพระที่นั่งพิมานรัตยาค่ะ ซึ่งเป็นพระที่นั่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ได้ถวายน้ำสงฆ์พระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นการส่วนพระองค์เมื่อวานนี้นะคะ ในขณะนี้ทุกพระองค์เสด็จออกพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทผ่านพระบรมวงศานุวงศ์เฝ้าค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
Candles in front of the
จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรค่ะ
Candles use here golden platinum frame
ทรงกราบ
arranged beautiful image of Her Majesty Queen Mother, Wife of the Minister stand here with that state. These candles
จากนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินผ่านแถวข้าราชการที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทนะคะไปที่หน้าพระแท่นเตียงพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมซึ่งตั้งอยู่ทางด้านตะวันออก และด้านตะวันตกค่ะณมุกเหนือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
Candles of the
ทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระแท่นพระแท่นเตียงพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม ทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้าค่ะ ขณะนี้เจ้าพนักงานพระราชพิธีได้เชิญพระภูษาโยงจากเบื้องหน้าพระแท่นสุวรรณเบญจดล สอดเชื่อมปลายกับพระภูษาโยงอีกด้านหนึ่งนะคะที่บริเวณอาสน์สงฆ์
And the
สำหรับพระภูษาโยงนะคะ ก็คือแถบผ้านะคะที่ใช้สำหรับสดับปกรณ์หรือว่าบังสุกุลค่ะ แทนการใช้สายสิญจน์นะคะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินจากพระราชอาทิประทับนะคะมายังบริเวณด้านหน้าพระสงฆ์ส่งทอดผ้าสดับปกรณ์ถวายพระสงฆ์ค่ะ ประกอบด้วยพระเทพวชิราภินันท์วัดบวรนิเวศวิหาร พระครูวิบูลศาสนกิจจาธรพระครูพิพิธธรรมพานพระมหานพไกรจิตตทันโตพระครูใบดีกาบัณฑิตบัณฑิตจิตโตจากวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารและพระมหานิรันดร์สุริยเมธีพระมหาอวยชัยธีรปัญโยพระมหาธีรวุฒิธีรวุฒโธพระมหาวรวุฒิวรวินยูจากวัดจักรวรรดิ วัดจักรวรรดิราชาวาสค่ะ อีกสักครู่พระสงฆ์สดับปกรณ์ค่ะ
ทวยธรรมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา วิวัจจันตุสั มภโร วินาศตุมาภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโก
ที่เสร็จสิ้นลงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะในขณะที่พระสงฆ์สดับปกรณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงหลั่งทักษิโณทกค่ะหลังจากนั้นพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาออกจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทค่ะ
Perché
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการหน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร จากนั้น เสด็จพระราชดำเนินไปที่หน้าพระบรมหน้าพระโกศค่ะทรงกราบ ขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จพระราชดำเนินและเสด็จออกจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทลงทางบันไดมุกระสันพระที่นั่งพิมานรัตยาค่ะ เพื่อเสด็จไปประทับรถยนต์พระที่นั่งที่ประตูกำแพงแก้วข้างพระที่นั่งราชกรัญยสภาเพื่อเสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตค่ะ สำหรับกำหนดการสวดพระอภิธรรมประจำวันนะคะก็จะเริ่มขึ้นในช่วงเวลา หกนาฬิกาของทุกวันนะคะ โดยช่วงเวลา หกนาฬิกาพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมและประโคมย่ำยาม เจ็ดนาฬิกาพระพิธีธรรมรับพระราชทานฉันเช้า เก้านาฬิกาพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม สิบเอ็ดนาฬิกาพระพิธีธรรมรับพระราชทานฉันเพล สิบสองนาฬิกาพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมและประโคมย่ำยามสิบห้านาฬิกาพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม สิบแปดนาฬิกาประโคมย่ำยาม สิบเก้านาฬิกาพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมและเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมและประโคมย่ำยามค่ะ